สบายดี มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มื้อนี้มินตาจะมาเฮ็ดแนวแซ่บๆนะคะ <laughs> เมนูเสฉวนเนาะ ส่วนพ่อใหญ่เฮ็ดงานในห้องคือเก่าเนาะ มินตาก็มาจัดเครื่องปรุงเครื่องเป็นผักอิหยังต่างๆ เตรียมพร้อมเนาะ เดี๋ยวเราจั่งค่อยไปเฮ็ดเนาะ ตอนนี้เราจะมาเด็ดผักเด็ดอิหยังต่างๆ มีผักกาด มีอันเห็ดเข็ม มื้อนี้เราจะมาใส่เป็นแบบจั่งซี้ ปีกแบบจั่งซี้เนาะ เราจะมาตัดเป็นส่วนเป็นส่วนเอาเนาะ อันนี้เราก็มาตัดเป็นชิ้น ซื้อมาห้าสิบห้าบาทได้อันสี่ สี่ชิ้นเนาะ ได้สี่ชิ้น เรา เราก็มาตัดแบบเนี้ย กินรอบนี้ก็หมดแล้วล่ะ เป็นรอบสุดท้ายแล้วเนาะ ถ้ารอบหน้ารอบต่อไปก็คงไปต่อบัตรเนาะ จั่งค่อยได้กินอีก อันนี้เราตัดแล้วเราก็เอาไปล้างก่อน เหมือนเดิม การใช้ชีวิตเหมือนเดิมเนาะ เรา เราบ่ได้ไปถ่ายทางนอกเนาะ เพราะว่าเรามีงานของเราเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปถ่าย ถ่าย เราถ่ายแบบการใช้ชีวิต ถ้ามีเวลาเนาะ มีเวลาเราก็อยากไปถ่าย คือเพิ่นออกไปถ่ายหั้นภูเขางามงามเนาะ ถ่ายแบบภูเขางามงาม นี่เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวจั่งค่อยไปล้างเนาะ ผักบุ้งซื้อมา เอ่อ ยี่สิบบาทได้สามมัดพู้นนะพี่น้อง มื้อวานนี้ เห็นพ่อค้าอั่นขี่รถซาเล้งรถสามล้อเนาะ เพิ่นขี่เลาะขายเนาะ เลยเอ้อ คืองามแท้ว่าคิดพ้อแล้วเมนูเนาะ <laughs> ซื้อมาเฮ็ดเสฉวนก่อนนะว่าซั้นนี่ผักบุ้งอ่อนอ่อน ของเรากำลังปลูกกำลังขึ้นเนาะ บ่ บ่ได้หลายดอก ปลูก เราอั่นหว่านสองห่อมันก็ได้น้อยน้อย เป็นผักบุ้งจีนเนาะ อันนี้ก็บ่รู้ว่ามันผักบุ้งจีนหรือว่าผักบุ้งหยังก็บ่รู้นี่ เมื่อวานเอามาใส่ตู้เย็นมันก็เลยเหี่ยวหน่อยหนึ่ง อืม มื้อวานนี้ไปจำกัดหอยเมื่อคืนนี้ หอยหลายหลายแรง นี่ก็ใส่มัดหนึ่งก่อน แล้วก็มีผักกาด ส่วนที่เครื่องปรุงก็แล้วแต่ผู้ลางคนที่มักใส่แนวใดเนาะ หรือว่าจะใส่ผักหง ผักหมก็ได้เนาะ ใส่หลายมันก็แฮ่งแซ่บหลาย เครื่องเป็นปีกเป็นตีน หรือว่าเป็นอันสาหร่ายเนาะ ก็ได้ มื้อนี้ก็รอบบ่ายบ่ายก็มีลูกค้ามาใช้เสียงอีกคือเก่าเนาะ ก็แบบประมาณนี้แหละใช้ชีวิต อ่า ผู้หนึ่งเฮ็ดงาน ผู้หนึ่งก็เฮ็ดกินท่า แต่งอยู่แต่งกินท่าจั่งซี้ล่ะเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สาวมินตราแหน่เด้อ <laughs> นี่ก็แล้วแล้ว เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ ถ้าบ่พอเราจั่งมาล้างใหม่เนี่ย อันนี้เห็ด เห็ด เห็ดเข็มซื้อมายี่สิบห้าบาท มีเจ้าหนึ่งขายถูกถูกยี่ ยี่สิบบาทได้หลายกว่านี้อีก อันนี้ก็ไส้กรอก เครื่องเราเตรียมแล้วแล้ว มีเห็ดเข็มแล้วก็ไส้กรอก อันนี้เครื่องที่เราตำเสริม เส้นเต้าหู้แล้วก็เส้น อันนี้ผักบุ้งกับผักกาด มื้อนี้เรามาใส่ไก่ มีปีกมีน่อง เรามาคั่วอันนี้ก่อน วันนี้เราก็มาใส่เครื่องปรุง ผสมกัน มีขิง ตำขิงกับอันหัวสิไค หัวสิไคร้แล้วก็หัวกระเทียม ใส่ไก่คั่วหน่อยหนึ่ง เราก็มาใส่น้ำ มื้อนี้เราก็มาใส่ผัก เส้นก็คงสุกแล้วล่ะ เส้นตัวนี้เส้นแข็งแข็ง ต้องได้ต้มโดนโดน เต็มหม้อเลยบัดนี้ ปิดฝาหม้อจักหน่อยหนึ่ง ผักยุบแล้วก็กินได้เลย เมื่อกี้ลืมใส่เห็ดเข็ม <laughs> เปิดฝาหม้อ มาใส่เห็ดเข็มก่อน อืม นี่ก็คงจะสุกแล้วเนาะ เรามากินนำกันเด้อค่ะ มาพี่น้องมากินนำกันเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่นะคะ สบายดี